ใครมี iPad หรือ Macbook นะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แจนจะพาทุกคนเข้าไปสู่ในโลกของคนเซียน trick ค่ะ ต้องบอกเลยว่า Freeform เท่านั้นที่จะ knock everything จดงานเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ทำงานพร้อมเพื่อนแล้วมันจะฟินฟินฟิน จะเติมอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีธีม ก็เขาร้องไม่เป็นจังหวะ แจนก็อยากร้องแบบนี้บ้างอะเนาะทุกคนเนาะ และนี่นะคะก็คือ iPad ที่แจนเตรียมมาค่ะ iPad ที่ใช้เป็นประจำ iPad Pro รุ่นที่ สาม ก็คือ เอ็ม วัน นั่นเองค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณจะต้องอัปเดต iPad โอ เอส เนี่ยให้เป็น สิบหก ขึ้นไปก่อนค่ะ มาเริ่มต้นที่อย่างแรกเลย อันนี้ชอบมากเป็นพิเศษคือ Focus Filter Focus for ใจอยู่ที่ไหนก็ไม่โดนรบกวนค่ะ วิธีการนะคะให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นนะคะ ให้เข้าไปที่การโฟกัส อ่ะเดี๋ยวหาก่อน โฟกัสนี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะสามารถเลือกได้เลยว่า คุณจะเข้าโหมดไหน อย่างสมมุติเนี่ยแจนมาทำงานทุกวันจะจะตั้งว่าโหมดทำงาน ทีนี้ในโหมดทำงานเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้เลยว่า ตอนทำงานอยู่คุณจะต้องการให้ใครเนี่ยสามารถเข้าถึงคุณได้ และต้องการแอปไหนให้เข้าถึงคุณได้ค่ะ เข้ามาที่ผู้คนนะคะ คุณก็เพิ่มได้เลยเพิ่มอ่ะสมมติแจนเพิ่มน้องทีนเข้ามาเสร็จสิ้นอ่ะก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะเราก็จะสามารถได้การแจ้งเตือนจากบุคคลเหล่านี้นะคะ ส่วนแอปพลิเคชันเหมือนกัน เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากให้แอปไหนเนี่ยเข้าถึงเราได้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีสมาธิกับการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ว่าง่ายๆ ห้ามตัวเองไม่ได้ก็ให้เทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยเราละกันเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยโหมดที่เขามีมาให้ค่ะ เขาก็มีมาให้เราเลือกเยอะเป็นพื้นฐานเหมือนกันนะ คุณสามารถสไลด์ตรงนี้มาดูได้เหมือนกัน แล้วเข้าไปที่โฟกัสจิ้มค้างไว้ จะมีโหมดห้ามรบกวน โหมดส่วนตัว แล้วก็โหมดทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถ customize หรือว่าสร้างเองได้ โดยการกดเข้าไปที่นี่โฟกัส แล้วก็โฟกัสใหม่ พอโฟกัสใหม่ปุ๊บ คุณก็ตั้งได้เลยว่า คุณจะทำสมาธิ คุณจะเล่นฟิตเนส หรือคุณจะเล่นเกม หรือคุณจะกำหนดเอง โฟกัสของแจนชื่อว่ากำลังสวีท <laughs> อะไรเนี่ย ชื่อมั่วๆค่ะทุกคน แล้วก็เป็นรูปหัวใจ อ่า กำลังสวีท โฟกัสในกำลังสวีท กำหนดเอง ใครเข้าได้บ้าง แอปอะไรเข้าได้บ้าง คุณก็เลือกได้เลยค่ะ จริงๆจะบอกว่าชอบมากนะ เพราะว่าใช้เป็นประจำในการทำงานทุกวันเลย ดังนั้นน่ะ มันจะไม่สามารถรบกวนสมาธิของแจนได้เวลาทำงาน แจนก็จะตั้งเฉพาะแอปที่จำเป็นต่อการใช้งาน น้องๆในทีม หรือว่าพี่ซีอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าถึงได้ แต่ว่าสมมติเราอะตั้งไว้ และใครไม่อยู่ใน list ของเราเนี่ย เวลาเขาโทรมาหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่เด้งเข้ามาเลย มาต่อกันที่แอปไฟล์ค่ะ แจนว่าอันนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลย เราสามารถปรับแต่งไฟล์ได้โดยไม่ต้องกดเข้าไปดูเลยค่ะ อย่างแรกเดี๋ยวแจนจะสอน trick นะคะ วิธีการแปลงไฟล์ ว่าง่ายๆคือการเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นั่นเองนะคะ สมมุตินะคะ เข้าไฟล์ก่อนฟึบ แจนมีรูปหนึ่งรูป เป็นรูปนี้แล้วกัน รูปนี้นะ แจนสามารถกดค้างไว้ค่ะ แล้วเข้าไปที่การทำงานด่วนนะเสร็จปุ๊บแปลงภาพ ปุ๊บแปลงภาพนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกเลยว่าจะแปลงเป็น JPEG พี เอ็น จี หรือ เอช อี ไอ เอฟ สมมุติแจนแปลงเป็น พี เอ็น จี นะคะ กดปึ้ง มันก็จะเป็นให้เลือกขนาดต่อว่าจะเอาขนาดเล็ก ขนาดปานกลาง หรือว่าขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าดั้งเดิม เอาเป็นกลางกลางๆก่อนละกัน อ่ะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะได้รูปมา แต่จำไว้นะ ถึงแม้มันเป็น พี เอ็น จี แต่มันไม่ใช่ background แบบ พี เอ็น จี นะทุกคน เพราะว่าอันนี้เราเปลี่ยนแค่นามสกุล ถามว่าเราทำได้ไหม ลบ background ออกไปเลย ต้องการให้เป็นแบบ พี เอ็น จี แบบจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ส่งภาพแบบภาพ พี เอ็น จี แต่แบบมันไม่ใช่อ่ะทุกคน อ่ะ ทำแบบนี้นะคะ กดเข้าไปที่รูปเหมือนเดิม แล้วเข้าไปที่การทำงานด่วน ทีนี้นะคะ คุณสามารถกดเอาพื้นหลังออกได้เลย เอาพื้นหลังออก นี่จันก็จะได้รูปที่ไม่มี background แล้ว แล้วคุณก็ค่อยแปลงรูปนี้เป็น พี เอ็น จี อีกทีหนึ่ง แปลงภาพเป็น พี เอ็น จี แล้วก็ขนาดใหญ่ คุณก็จะสามารถส่งไฟล์เนี่ยให้เพื่อนได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าคุณมีภาพ คุณก็สามารถแปลงภาพนี้ให้เป็นการทำงานด่วน แล้วเป็นสร้างเป็น พี ดี เอฟ สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ปัจจุบันทำได้จากรูปภาพไปเป็น พี ดี เอฟ ไม่สามารถแปลงจาก พี ดี เอฟ ไปเป็นรูปภาพได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะ มีรูปอะไรอยู่อยากได้คัด background คุณไม่ต้องเข้า Photoshop อีกต่อไป คุณสามารถให้แอปพลิเคชันนี้ ฟังก์ชันนี้ลบให้คุณได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการจัดกลุ่มให้เป็นระเบียบเรียบร้อยใน Safari ค่ะ จริงๆ เจนเชื่อว่านะ เวลาเราท่องเว็บไซต์ต่างๆ วันๆหนึ่งเนี่ย เราอาจจะแบบ search ข้อมูลเยอะมากๆ สำหรับคนที่ต้องทำคอนเทนต์หรือคนที่ต้อง search ใช่ไหมคะ สมมติว่าวันนี้แจนต้องการ search เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แจนก็จะเข้าเว็บหนึ่ง เว็บสอง เว็บสาม เว็บสี่ แล้วถ้าแบบ เอ้ย เผลออยากไปดูอย่างอื่นบ้างเนี่ย มันก็จะมั่วไปหมดเลย เราสามารถกรุ๊ปมันได้ มา มาดูเคล็ดลับของแจนกันนะคะ สมมติแจนเข้ามาที่ Safari แล้ว นี่ เราก็จะสามารถสร้างกลุ่มแถบนะคะ ว่างเปล่าใหม่ ชื่อว่า my research ปึ๊บ บันทึก แจนก็จะมีในนี้ my research เราก็จะเลือกได้เลยว่า อันนี้ทั้งหมดที่หาเกี่ยวกับข้อมูลที่แจนทำอยู่ มันจะอยู่ในกลุ่ม my research อย่างเงี้ยค่ะ แจนหาไว้สำหรับ ซี อี เอส แจนก็จะกดเข้าไปได้เลย ในเนี้ยก็จะมีทั้งหมดที่เกี่ยวกับ ซี อี เอส เด้งขึ้นมา เห็นไหมคะ นี่ก็คือกลุ่มที่แจนทำไว้อยู่แล้ว นี่แท็บนี้นะคะ ซี อี เอส และที่สำคัญนะทุกคน มันจะมีแบบ private ด้วยส่วนตัว ดังนั้นนะอะไรที่อยู่ใน private มันจะอยู่ของมัน โดยที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาดูได้ ไม่สามารถ track ดู history ได้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า ซี อี เอส แจนไม่ได้ทำงานคนเดียว แจนทำงานกับน้องๆหลายๆคน แต่ว่าเราสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นเหมือนกันได้ไหม คุณสามารถแชร์แท็บนี้ได้นะ คุณก็กดไปได้เลย คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วคุณก็สามารถแชร์เรื่องนี้ไปให้กับคนอื่น เพื่อที่เขาจะได้เห็นแถบการทำงานหรือเว็บไซต์ที่คุณ search เนี่ยพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็เรียกว่าทำให้คุณเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ แต่ข้อนึงนะคะที่คุณต้องรู้เลยนะสำหรับการแชร์คือคุณต้องเข้าไปตั้งค่า iCloud ก่อน เพราะทั้งหมดเนี้ยมันแชร์ผ่าน iCloud คุณต้องเข้าไปที่ Apple ไอ ดี หลังจากนั้นนะคะไปที่ iCloud เปิดให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถแชร์ได้แบบ real time ดังนั้นเนี่ยแท็บกรุ๊ปต่างๆของคุณเนี่ยก็จะสามารถแชร์ได้ คุณต้องไปกดของ Safari ด้วยนะ ต้องเปิดให้หมดเลย แล้วก็จะแชร์ได้เรียบร้อยเลยค่ะ เพื่อนคุณก็จะสามารถทำงานร่วมกับคุณได้แบบ real time เลยค่ะ ถามว่าแชร์แล้วเป็นยังไง เห็นไหมแท็บตรงนี้ Group ซี เอส ของแจนเนี่ยมันจะขึ้นรูปคนขึ้นมา ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูปเลยว่าแจนแชร์กับใคร กดเข้าไปดูได้ นี่ก็จะมีว่า ซี เอส นะ แจนแชร์อยู่กับน้องทีน ก็สามารถดูได้เลย เราสามารถรู้ได้ด้วยนะว่าน้องทีนเนี่ยกำลังอยู่ตรงไหนของของแท็บนี้ อ่ะ น้องทีนลองเข้าไปซิว่าน้องทีนอยู่ตรงไหน พี่จะได้รู้ นี่บอกเลยทีนอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะ มันทำงานแบบเรียลไทม์ ดังนั้นสมมติเราประชุมกันอยู่แบบเฮ้ยทีน มันไม่ใช่หน้านี้อ่ะ ลองกดเข้าไปที่หน้าที่สามหน่อยสิ นี่มาเลยเห็นไหมคะ ทำได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ ตึงก็จะเห็นทีนอยู่ที่หน้าที่สาม มาต่อกันอีกหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะ แอปที่ใช้เป็นประจำแล้วก็ไม่ได้อยากใช้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าขี้เกียจทำสไลด์ค่ะ แอปนี้คือแอป Keynote นะคะ สิ่งที่ Keynote ทำได้คือบางคนอาจจะไม่รู้ว่า Keynote เนี่ยสามารถ crop รูปหรือว่าลบ background ออกจากรูปได้นะ แล้วก็สามารถแชร์ให้เพื่อนดูได้แบบเรียลไทม์เลย อ่ะ เดี๋ยวจันเข้า Keynote ให้ดู Keynote ฟึบ เดี๋ยวจันเปิดมาเป็นสักหน้าหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ปึ้ง เดี๋ยวเอารูปภาพมาใส่ก่อน นี่นะคะ จันก็เอารูปมาเรียบร้อยแล้ว จันก็จะสามารถคลิกที่รูปภาพนะ แล้วก็กดคำว่าเอาพื้นหลังออก เอาพื้นหลังออก เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เหมือนเนี่ยลบออกเลย ตรงสีชมพูเนี่ย มันก็จะลบออก ตึงตึงตึง เรียบร้อย ก็จะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วถ้าสมมุติว่าอยาก crop รูป ก็นี่ คลิกรูปสองที ตึกตึก แล้วก็ crop ไปได้เลย แค่นี้ สมมุติว่าเอาแค่หน้าละกันอะเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย เจนก็วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง หรือเจนจะบวกเพิ่มมาใหม่ก็สามารถทำได้เหมือนกัน รูปภาพ อ่า สมมติเจนเอารูปนี้ อ่ะ เจนก็กดปึ้ง เอาพื้นหลังออก นี่มันก็ได้คัดให้หมดแล้วก็เสร็จสิ้น ไม่ใช่ละ ขยายใหญ่หน่อย ตึง วางไว้ตรงนี้ ทำสไลด์ง่ายมาก โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรต่อเลยค่ะแล้วพอคุณทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณอยากจะแชร์กับเพื่อนโดยที่ไม่ได้อยากใช้ฟังก์ชันแบบ share screen คุณสามารถแชร์กับเพื่อนได้โดยกดที่จุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้งค่า Keynote Live ค่ะ กดเข้าไปปึ้ง อ่ะ จันกดเข้าไปแล้ว จันก็จะแชร์เชิญผู้ชม ส่งไปที่น้องทีน คนดีคนเดิม กดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เขาก็จะได้รับเรียบร้อยเห็นไหมคะ ยินดีต้อนรับสู่ Keynote Live ค่ะ เรียบร้อย เสร็จสิ้นแจนก็จะเริ่ม Keynote Live สไลด์โชว์กำลังเริ่มขึ้น มาแล้วมาแล้ว นี่ ขึ้นแล้วเห็นไหม นี่ก็โหลดก็ไปได้เลยค่ะ ตึง ตึง อาจจะมี delay บ้างขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณนะคะ เรียบร้อยก็สามารถดูกันได้แบบ real time เลยค่ะ ถามว่า share screen ทำไมถึงไม่ใช้อ่ะ ส่วนตัวของแจนบางทีการ share screen มันก็แบบมีอะไรเด้งขึ้นมาบางทีก็ control ไม่ได้เนาะ แต่นี่คือเราเจาะจงว่าให้เขาดูเฉพาะ Keynote Live ดังนั้นมันก็จะปลอดภัย แล้วก็มันดูเป็น professional มากยิ่งขึ้นในการทำงานด้วยค่ะ แล้วมาถึงแอปต่อไปนะคะ แอปตัวแม่ต้องบอกเลยว่า Freeform เท่านั้นที่จะ knock everything จดงานเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินทำงานพร้อมเพื่อนแล้วมันจะฟินฟินฟิน จะเติมอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีธีม ก็เขาร้องไม่เป็นจังหวะแจนก็อยากร้องแบบนี้บ้างอะเนาะทุกคนเนาะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่เลยร้องร้องไม่ค่อยเป็นนะคะก็ถามว่าแอปนี้ทำอะไรได้ ก็ฟินฟินฟินตามที่ร้องไปเลยค่ะทุกคน มันคือกระดานอย่างที่แจนเคยรีวิวไปเนาะมันคือกระดานที่ทำให้เราทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างพร้อมเพรียงและอย่าง real time วันนี้แจนก็เลยจะมาแนะนำ trick เพิ่มเติมนะ เกี่ยวกับการใส่รูปใส่วิดีโอใส่ลิงก์ต่างๆ ตัว Freeform สามารถทำได้หมดเลยค่ะ สิ่งที่แตกต่างจากที่เคยเล่าไปในคลิปก่อน วันนี้ Freeform ที่แจนจะมาเล่าเพิ่มเติมก็คือ มันสามารถทำ shape ที่มีรูปร่างอยู่อยู่แล้วเนี่ยให้เกิด shape ใหม่ขึ้นมาได้อะสมมติแจนกดเข้าไป เอาแบบเลขาคณิตดีกว่า ลูกบอล นี่คือลูกบอล ที่จะทำให้เราฟินฟินฟินไม่ใช่ นี่คือลูกบอลนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บแจนก็คลิกปึ้ง แล้วก็แค่กด กดว่าแยกชิ้นส่วน นี่นะคะแจนก็ลากมาเลย ความศิลปะของแจนมันอยู่ขั้นสิบไปแล้วหรือลองดูว่าแจนจะสร้างตัวอะไรขึ้นมา นี่คือรูปเต่าของแจน นี่นะคะ เราก็จะสามารถกระจายได้ ถามว่าทำเสร็จแล้ว เอามาแบบรวมกันได้ไหมได้ค่ะ ตึง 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 เสร็จปุ๊บก็กดจัดกลุ่มค่ะ ปึ๊บ ปึ้ง กลุ่ม เรียบร้อย ต่อมานะคะ มาดู trick ที่สองกันค่ะ trick นี้สำหรับคนที่ชอบทำ mind map ค่ะ เราจะสามารถลากเส้นได้ ยืดเส้นได้ เรื่อยๆ ตามที่เราต้องการเลย นี่ค่ะ กดฟึง แล้วให้คุณไปที่พื้นฐานนะคะ กดเส้นโค้งๆอันนี้ค่ะ กดตึงลงไปนะคะ แล้วคุณก็เลือกได้เลย เนี่ย เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย กดเข้าไป มันจะหน้าตาเหมือนแบบ mind map นิดนึง พอกดปุ๊บ เลือกว่าอยากเอาเส้นแบบไหน สมมติเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็จะดึงได้เลย นี่นะ จะดึงไว้ก่อน สมมติว่ามันเป็นทรงแบบนี้ ดึงมาฝั่งนี้หน่อย ข้างบนยาวๆแบบนี้ หรือจะเลื่อนยังไงก็ได้ รูปทรงสามารถทำได้ทุกอย่างเลย หรือจะเปลี่ยนเป็นเส้นปะ อ่ะ เส้นปะ บวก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 เนี่ย ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ อีกอันนึงนะคะที่สามารถทำได้ก็คือ เดี๋ยวจะลองให้ดู แจนจะพิมพ์ text นะคะทุกคน เขียนว่า แจน ceemeagain เสร็จปุ๊บ ปึ้ง แจนก็เลือกเลยว่าแจนอยากได้ตัวหนังสือ หนึ่งร้อยสี่ สิบสี่ อยากได้ text แบบนี่ American Typewriter ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้แจนก็อยากทำใหม่ อยากเขียนอีก อ้าว แต่ตัวหนังสือมันไม่เหมือนกัน ถูกปะสมมติแจนเขียนอีก ปึ้ง ตัวหนังสือไม่เหมือนกัน มันทำงานลำบากก็มานั่งปรับใหม่ คุณสามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไป ทีนี้เลือกจุด สาม จุด เข้าไปที่รูปแบบนะคะ แล้วก็คัดลอกรูปแบบ กดอันใหม่ของคุณนะ กดจุด สาม จุดอ่ะแล้วเข้าไปที่รูปแบบ แล้วก็กดที่วางรูปแบบ เราก็จะได้ทุกอย่างเหมือนกัน ตัวหนังสือเท่ากัน ฟอนต์เดียวกัน แล้วก็สามารถวางได้เลย คุณก็ทำงานได้ง่ายขึ้นเลยล่ะค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่แจนอยากจะบอกทุกคนไว้เท่าที่แจนลองมานะคะ เนื่องจาก Freeform มันยาวมากแล้วมันก็ไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนนี้แจนลอง print Freeform ออกมา ยังปริ้นได้แค่แนวนอน ยังไม่สามารถลองปริ้นเป็นแนวตั้งออกมาได้ค่ะ แต่ถ้าใครทำได้บอกแจนได้นะคะทุกคน มาค่ะ มาต่อกันอีกอันนึงที่สามารถทำได้มานานแล้ว แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ สมมุติว่าแจน screenshot รูปตัวเอง ตึง เห็นปะมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา แจนกดเข้าไป ฟึบ เห็นไหมคะทุกคน มันจะสามารถกดได้ว่าเสร็จสิ้น มันก็จะมีบันทึกไว้รูปภาพ บันทึกไปยังแอปไฟล์ บันทึกไปยังโน้ตด่วน คัดลอกและลบ คือบางทีแจนไม่ได้อยากให้รูปนี้อยู่ในของแจน แจนก็กดแค่คัดลอกและลบไป แต่ว่าแจนจะเอารูปนี้ไปวางใน Freeform ก็กดตึ้ง แล้วก็วาง ก็จะได้รูปนี้ขึ้นมาค่ะ นี่ ก็สำหรับคนที่ชอบ capture แล้วทำงานแบบ cap สไลด์วาง cap สไลด์วางตรงเนี้ยบางทีเราไม่ได้อยากจะเก็บ screenshot นั้นไว้ เราแค่อยากจะเอารูปนั้นน่ะมาแปะในสไลด์ อันนี้ก็จะเป็นอีก way นึงที่คุณสามารถทำได้ค่ะ เอาละมาต่อกันที่อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่แจนวางไว้ข้างๆตรงนี้นะ แจนจะมาบอก trick ของ MacBook Pro กันบ้างดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วอะ MacBook ตัวนี้สามารถทำงานคู่กับโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือ iPad ของเราเนี่ยทำได้แบบอย่างดี seamless มากๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น ecosystem เดียวกัน เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ มาเริ่มกันอย่างแรกเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะคือการทำงานแบบ seamless สุดๆ สมมุตินะคะว่าแจนกำลังเล่นข้อมูลอยู่ในคอมพิวเตอร์ของแจนเนี่ย แล้วแจนอยากจะแบบ เฮ้ย ไม่เอาแล้วปิดคอม อยากจะถือ iPad ไป เราสามารถดูสิ่งที่แจนดูในคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้เลย กดฟึบนะคะทุกคน ก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่แจนดูอยู่เนี่ยมันมันอยู่ที่เดียวกันเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่เรียบร้อย มันสามารถทำงานได้แบบง่ายๆเลย เพราะว่าตรงข้างล่างตรงนี้ก็จะขึ้นบอกเราหมดเลยว่าใน iPad เราดูอะไรอยู่ ใน MacBook เราดูอะไรอยู่ เราก็จะสามารถกดมาย้ายผ่านกันได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะทุกคน ทีนี้มาดูอันที่สองกันค่ะ อันที่สองนะ คือวิธีการที่คุณสามารถ add sketch เข้ามาอยู่ในนี้ได้ สมมุตินะ ใน MacBook ของแจน แจนเปิดขึ้นมานี้ แล้วบางทีมันมีเอกสารที่ต้องใช้ลายเซ็น บางทีเราเซ็นลายเซ็นเนี้ยมันเซ็นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันลำบากใช่ไหมคะ ถ้า iPad มีปากกา มันเซ็นง่ายกว่า แจนก็จะสามารถกดไปที่ insert นะคะ แล้วก็กดไปที่ import from iPhone หรือว่า iPad นะคะ เราก็สามารถเลือกเลยว่า add sketch นี่มันก็จะขึ้นมา add sketch กับ iPad แจน แจนก็จะเขียนชื่อตัวเอง สมมติแจนเซ็นชื่อ ตึ้ง ตึงอ่ะสมมติกดเสร็จสิ้น ในนี้ก็จะมีแจนก็จะสามารถเอาลายเซ็นตัวเองตรงเนี้ยแปะลงไปในเอกสารได้แบบ real time โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ง่ายมากๆ โดยใช้ปากกาบนนี้ คือบางทีเราเขียนตรงนี้เขียนได้แต่มันเขียนยากอะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบเขียนไม่รู้มันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเรามีปากกาเขียนกับ iPad สามารถทำได้ง่ายมากๆ บางทีแจนต้องทำงาน Presentation และแจนมีภาพในหัวที่แบบ เฮ้ย คิดออกอะแต่ไม่รู้จะเขียนออกมาหรือจะหาภาพมาแปะยังไง บางทีแจนสามารถได้เลยว่า อ๋อแจนอยากได้โต๊ะกลมๆค่ะ พอโต๊ะกลมๆเนี่ยแจนอยากให้ตรงกลางมันมีรูแบบนี้นะ เป็นโต๊ะกลมแบบนี้ ข้างข้างตรงกลางเนี่ยสามารถมีรูแบบนี้ หลังจากนั้นนะแจนจะวาง robot หนึ่งตัวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีแขน robot ตรงนี้นะ ลงมาเป็นแบบนี้ ทั้งหมดตรงนี้ วางทั้งหมดสองตัว อ่ะ เดี๋ยวกันนะ ทำให้เสร็จก่อน วางตึ้ง เสร็จปุ๊บ แทรกเข้ามา แจนก็จะสามารถขึ้นมาได้เลยแบบนี้นะคะ การที่เราไม่สามารถถ่ายทอดอะไรให้ใครรู้เรื่องได้ เราก็จะสามารถใช้ iPad ในการ draft คร่าวๆ ให้ทุกคนดูได้เลยค่ะ อันต่อไปนะคะ เราสามารถใช้ iPad เนี่ยเป็นจอเสริมของเราได้ สมมุตินะแจนเข้าไปที่รูป Apple นะคะ แล้วเข้าไปที่ System Preference แล้วเข้าไปที่ Display อ่ะแป๊บหนึ่งนะ Display ทุกคน กดปุ๊บ เราจะสามารถเลือก iPad ได้ ก็ add display เข้าไป แล้วก็แจน iPad นะ ปึ้ง นี่ ก็จะมีหน้าจออยู่ตรงนี้แล้ว แจนก็จะสามารถใช้เพิ่มเติมได้ เห็นปะตรงนี้ สามารถทำงานได้ แจนก็สามารถเลื่อนนี้มาวางไว้ตรงนี้ได้ นี่ ง่ายมากๆ เผื่อบางทีเราทำงานตัดต่อ แล้วเรารู้สึกว่าจอมันไม่พอ เราอยากดูฟุตเทจในจอนี้ได้ไหม เราสามารถตั้ง iPad ขึ้นมาเป็นจอเสริมของเราได้เลยค่ะ ทำงานแบบลื่นไหลมากๆ ลากปุ๊บกลับมาได้เลย สะดวกสุดๆเลยค่ะ มาต่อกันอีกอันนึงค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าแจนอ่ะชอบมาก ใช้เป็นประจำเลย สมมตินะคะ มีคนโทรมาหาแจน กดรับด้วยโทรศัพท์มือถือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า ทีนี้นะคะ ไม่อยากใช้แล้ว iPhone แบตจะหมดทุกคน ทำยังไงดี iPad ก็สามารถกดได้ กดคำว่าสลับ ปึ้ง
เห็นแล้ว
กดได้เลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้จะมีคำว่าสลับอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม สลับมาใช้เครื่องนี้ ตรงนี้นะ switch ข้างบนตรงนี้ switch กดได้เลย switch กลับมาแล้วค่ะไมค์พอดีพี่จะออกจากบ้านพอดี พี่ก็เลยต้องปิด iPad ปิดคอม แล้วก็ย้ายมาที่ iPhone นะคะ แล้วก็ไปได้เลย สะดวกไหมคะทุกคน บางทีเราอยู่บ้านใช่ไหมคะทุกคน ทำงานผ่านคอมผ่าน iPad แล้วก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนไปด้วย พอถึงเวลาแบบ อ้าว ต้องออกจากบ้านแล้ว ทำยังไงดี เอ้ย แกเดี๋ยวโทรมาใหม่นะ มันก็แบบไม่ได้ใช่ไหม มันแบบขาดเวลาไม่อยากให้โทรมาใหม่ เราสามารถกด switch แบบนี้ได้เลย ย้ายจากคอมพิวเตอร์เข้ามาโทรศัพท์มือถือ หรือย้ายจาก iPad เข้ามาโทรศัพท์มือถือเรา แล้วก็ถือคุยต่อได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ trick นะคะ iPad แล้วก็ Macbook บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเพิ่งรู้ดังนั้นเนี่ยอันไหนที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้แจนก็อยากจะฝากฝากทุกคนไปลองใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันสามารถทำให้คุณเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น สะดวกมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ทีนี้แจนอยากมาปิดท้ายกันนิดนึง ปัญหาที่แจนเชื่อว่าหลายคนเจอเหมือนแจนก็คือเรื่องของ AirDrop นั่นเอง บางทีอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเธอเธอเปิด AirDrop หน่อยเดี๋ยวจะส่งงานให้อะไรเงี้ยแล้วมันไม่เจอทุกคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้แหละ แล้วก็แบบ เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นสักทีอ่ะ ต้อง restart เปิดใหม่ ซึ่งมันสามารถเป็นได้นะทุกคน อย่างแรกที่เป็นไปได้ หนึ่ง ระบบซอฟต์แวร์ของคุณทั้งสองเครื่อง iOS ทั้งสองเครื่องเนี่ยไม่เท่ากัน เป็นไปได้เลยนะ หรือตรงนั้นน่ะมีคนใช้ Mac เยอะมากๆ แล้วแบบวงโคจรเต็มไปหมดเลย ไม่เจอเงี้ย ก็เป็นไปได้ที่ทำได้ แต่แจนเชื่อว่าถ้าระบบ AirDrop มันสามารถใช้งานได้แบบ seamless จริงๆ แบบไม่มีปัญหา เปิดมาปุ๊บเจอปั๊บ เปิดมาปุ๊บเจอปั๊บอย่างเงี้ย ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะทุกคน ใครเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับ AirDrop สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าใครมี trick อะไรเพิ่มเติมที่คิดว่าแบบแจนยังพลาดไปหรือยังไม่ได้พูดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแจนได้นะ มาแชร์กัน เราทุกคนจะได้สามารถทำงานกันได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน Ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ จบแล้วค่ะ อ้าวจบแล้วก็ปิดคอมสิกลับ ปิด iPad ค่ะ ตึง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 